โอ้โห ทุกคนส่งมาอีกแล้วครับทุกคนส่งมาอีกแล้ว สมเด็จฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตส่งทหาร ที่เกณฑ์มาใหม่ เข้าประจำการชายแดน หรือว่าแนวหน้านั่นเองทุกคนเพื่อทำศึกกับประเทศไทย ตอนนี้ทุกคนเนาะ สมเด็จฮุนเซนนี่กำลังดิ้นเป็นเฮือกสุดท้ายเนาะ เพราะว่าการต่อสู้มาก็แปดวันเก้าวันแล้วทุกคนงบประมาณอาวุธยุทโธปกรณ์ก็เริ่มล่อยหลอแล้วครับ เริ่มหมดแล้วครับ วันนี้ก็โทรไปพ้อง พ่อของมันอีกสีจิ้นผิงว่าอยากให้ไทยเนี่ยหยุดยิงอยากให้ไทยเจรจา หลังจากก่อนหน้านั้นก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกให้ไทยหยุดยิงว่ากับดัก ที่ทหารไทยเหยียบนั้น คืออุบัติเหตุเนาะแต่ประเทศไทยไม่สน no สน no care ครับวันนี้ก็โทรหาพ่อของเขาอีกครับสีจิ้นผิงว่าอยากให้ประเทศไทยนั้นเจรจาอยากให้ประเทศไทยนั้นหยุดยิง ก่อนที่ประเทศไทยหยุดยิงเนาะ ประเทศไทยคือจิตหนึ่งใจเดียวก็คืออยากให้เขมรสิ้นสภาพเนาะ สิ้นสภาพยกธงขาวแล้วมาขอเจรจากับประเทศไทยเองเนาะโดยประเทศไทยจะไม่ลดตัวลงไปขอเจรจากับเขมรเนาะทุกคนคือวันนี้แม่ทัพภาคที่สองก็ สั่งห้าม ขนส่งน้ำมัน ผ่านด่านซองเม็กสปปลาวทุกคนเนาะ ที่คาดว่าจะเอาไปเติมเชื้อเพลิงให้รถถังให้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดของเขมรนี่ที่มาต่อสู้กับประเทศไทยทุกคน แม่ทัพภาคที่สองก็สั่งเบรกเนาะ สั่งเบรกเลยทุกคน คือดิ้นเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วสมเด็จฮุนเซนวันตอนนี้คือทุกคนวันนี้มีข่าวว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ย รับบริจาคจาก นักธุรกิจพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ในกัมพูชาเนี่ย ระดมทุนเพื่อ สมทบทุนส่งไปให้ทหารแนวหน้าเพื่อซื้อข้าวซื้อเสบียงอาหารนี่ได้เยอะมากวันนี้ทุกคนได้เยอะจริงๆหนึ่งล้านบาทครับทุกคนได้หนึ่งล้านบาทเพื่อจะไปซื้อข้าวข้าวอะไรที่เขาใส่ขวดน้ำอ่ะให้เขมรกินน่ะ อืม ให้เขมรกินน่ะ ไม่รู้ข้าวอะไรทุกคน ข้าว บัวบกหรือว่าอะไรนี่แหละทุกคนบางต้นก็ อ่า ไม่รู้ ชื่อที่ชัดเจนเนาะเพราะว่า คือทหารแนวหน้าต้องกินแบบนั้นทุกคนทหารแนวหน้าของเขมรต้องกินแบบนั้นกินข้าวสารโดยที่ไม่ได้นึ่งไม่ได้แช่น้ำ และมันจะเอาแรงมาจากไหนสู้ทุกคน มันจะเอาแรงมาจากไหนสู้ทหารไทยทหารไทยกินข้าวกล่องครับ ข้าวกล่องในเซเว่นของ ซี พี ครับทุกคนสุดยอดมากครับ แตกต่างกับทหารเขมรเนี่ย บ่าวต้นก็บอกแล้วว่าอีกไม่เกินเจ็ดวันนะอีกไม่เกินเจ็ดวันคือวันนี้ งดส่งน้ำมันไปให้เขมรแล้ว ไม่เกินอีกเจ็ดวัน ไม่เกินเจ็ดวัน เขมรต้องขอเจรจาเพราะว่าน้ำมันเนี่ย มันทำให้เขมรมีพลังมันทำให้เขมรนี่เดินสงครามต่อได้ น้ำมัน สี่ ล้านลิตร ที่จะส่งไปเมืองปากเซวันนี้ ถูกตีกลับทุกคน ถูกตีกลับหมด แม่ทัพภาคที่สองก็ ออกมาโพสต์ว่า ขออภัยพี่น้องสปป.ลาว เนาะให้อดทนอดกลั้น เห็นใจประเทศไทย เห็นใจเรานิดนึง อีกไม่เกิน สองสาม วัน เหตุการณ์ก็จะปกติ นี่แหละทุกคนคือแม่ทัพภาคที่สองเขาบอกว่าอีก สองสาม วัน เหตุการณ์ก็จะมาปกติส่งน้ำมันได้เหมือนเดิม เพราะว่าไม่เกิน สาม วันน่ะแม่ทัพภาคที่สองบอกว่าเขมรนี่จะสิ้นสภาพ จะสิ้นสภาพถ้ามันไม่มีน้ำมันนะ รถที่บรรทุกจรวดไร้ลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่มันก็ไปต่อไม่ได้ รถที่บรรทุกทหารไปชายแดนมันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าไม่มีน้ำมัน ทุกคน น้ำมันนี่เป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตในการทำสงคราม เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยทำถูกแล้วทุกคนที่ปิดกั้นไม่ให้น้ำมันออกไปที่ด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ทำถูกแล้วครับทุกคนบ่าวต้นก็เป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาคที่สองบ่าวต้นเป็นกำลังใจให้พี่น้องไทยทุกๆคนเนาะบ่าวต้นก็อยากให้เรื่อง ราวนี้มันจบ เร็วๆ โดยที่เขมรสิ้นสภาพและยกธงขาวมาขอเจรจากับไทย มายอมรับข้อเสนอของไทยทุกอย่าง ไม่มีคำว่าต่อรองกับประเทศไทย คือสมเด็จฮุนเซน ฮุนมาเน็ต คือตอนนี้ เป็นคนที่ทุกข์ใจมากที่สุด เป็นคนที่คิดเยอะที่สุดเนาะ คือฮุนมาเน็ตฮุนเซนตอนนี้นอนไม่หลับแล้วทุกคน บ่าวต้นคิดว่านอนไม่หลับแล้ว เพราะว่าอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกำมือเขาเนาะ ถ้าคุณแพ้สงครามเนี่ย คุณก็จะรับไปเต็มๆ หลังจากแพ้สงครามแล้วก็ มาบูรณะซ่อมแซม อาคารบ้านเรือนที่รับผลเสียหาย มาเยียวยาทหารที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นอนคิดนอนไม่หลับแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่า จะเอาเงินมาจากไหน มา ฟื้นฟูเนาะ บ้านเมืองเนี่ย เพราะว่าจะไปกู้หนี้ยืมสินจากจีน คือตอนนี้ก็ หนี้ของจีนนี่ท่วมหัวอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าใช้ชาตินี้จะหมดหรือเปล่า อันนี้จีนเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทุกข์คนที่คิดเยอะที่สุดก็คือฮุนมาเน็ตฮุนเซน ทุกคน สถานการณ์แย่มาก เนาะสถานการณ์ของสมเด็จอ่าฮุนเซนและก็ลูกของเขาในตอนนี้แย่จริงๆอืม ไม่แน่นะทุกคนอาจจะ เปลี่ยนผ่านอำนาจก็เป็นได้นะศึกครั้งนี้อาจจะมีคนใหม่ขึ้นมา ครองอำนาจ ในกัมพูชาก็เป็นได้ ฮุนเซน ที่คนเขมรบอกว่าคุณพ่อนี่เนาะ คุณพ่อสลานนักสลานนาอาจจะสิ้นสุดวาระ อำนาจ เผด็จการที่ครองราชย์มา สี่สิบ กว่าปีแล้วครับทุกคนบอต้นเกิดมาบอต้นก็เห็นเลยฮุนเซน มันคือใครวะบอต้น สมเด็จฮุนเซน คือประชาชนตอนนี้คือลำบาก ลำบากมากๆทุกคนคือประเทศเขมรเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่ยากจนนะ เนาะแต่ก่อนเนี่ย ได้มาทำงานในประเทศไทยได้มาขอทานในประเทศไทย แต่ตอนนี้แรงงานเขาก็ส่งกลับบ้าน ขอทานเขาก็จับกลับบ้านน้ำมันก็ไม่ได้นำเข้าจากประเทศไทย คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ มรสุมชีวิตมรสุมประเทศของเขมรเลย ปีสองห้าหกแปด เป็นมรสุมครั้งใหญ่ วิบากกรรมของเขมรก็ว่าได้ทุกคน เนาะ บ่ต้นสงสารแต่ ประชาชนนะครับ สงสารครับเขาเป็นคนยากคนจน หลบภัยตามทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ว่าคนที่มีอำนาจสั่งคนที่สั่ง ลุกลานประเทศอื่นนั่นก็คือสมเด็จฮุนเซนกินหรูอยู่สบาย แต่คนที่จะอดตุยก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เขาไม่มีอำนาจเขาไม่มีกล้าเขาไม่มีปากไม่มีเสียงที่จะออกมาพูด เขาไม่มีสิทธิ์ โอ้โหทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บอต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ